กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีที่ผู้คนในสวนสาธารณะเมืองเครเมนชุกของยูเครนวิ่งหนีเอาชีวิตรอด บางคนเสียหลักจากแรงระเบิดและกระโดดลงน้ำ ภาพความโกลาหลนี้เกิดขึ้นหลังจากรัสเซียยิงขีปนาวุธโจมตีศูนย์การค้าในเมืองนี้ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบแปด คน และบาดเจ็บอีกกว่า ห้าสิบ คน ประธานาธิบดีวลาดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนระบุว่ารัสเซียตั้งใจพุ่งเป้าโจมตีศูนย์การค้าในขณะที่ประชาชนกว่า หนึ่งพัน คนกำลังจับจ่ายซื้อของ โฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียอ้างว่าเครื่องบินรบยิงขีปนาวุธนำวิถีไปยังคลังอาวุธที่ยูเครนได้รับมาจากชาติตะวันตก แรงระเบิดทำให้เกิดเพลิงไหม้ศูนย์การค้าที่อยู่ใกล้เคียง นอกจากนี้ยังยืนยันว่าศูนย์การค้าแห่งนี้ไม่ได้เปิดทำการ
Бомбили ангар, куда прибыло американское и европейское оружие и боеприпасы. И в результате, в результате детонирования... Мы вам не мешаем здесь, нет? И в результате детонирования боеприпасов загорелся стоящий рядом пустующий торговый центр.
ด้านรองเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติออกมากล่าวหาว่ายูเครนใช้เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องมือเรียกร้องความเห็นอกเห็นใจจากนานาชาติ เหตุโจมตีอย่างอุกอาจเกิดขึ้นในขณะที่ผู้นำสหรัฐ สหราชอาณาจักร แคนาดา เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี และญี่ปุ่น เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่ม จี เจ็ด ที่เยอรมนีที่ประชุมออกแถลงการประณามว่าการโจมตีที่ไม่แยกแยะกลุ่มพลเมืองผู้บริสุทธิ์ ถือเป็นการก่ออาชญากรรมสงคราม ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ ประกาศว่าชาติตะวันตกต้องผนึกกำลังกันต่อต้านการรุกรานยูเครน
We have to stay together. Yeah. Because Putin has been counting on from the beginning, and somehow NATO would and the G seven would splinter, and but we haven't, and we're not going to. So can't let this aggression take the form it has and get away with it.
สำหรับการประชุมสุดยอดกลุ่ม จี เจ็ด ได้เห็นพ้องให้กำหนดเพดานราคาน้ำมันรัสเซียเพื่อตัดลดรายได้จากการขายน้ำมันของรัสเซีย รวมทั้งเรียกร้องให้ทุกประเทศหลีกเลี่ยงการกักตุนอาหาร เพราะอาจกระตุ้นให้ราคาอาหารโลกพุ่งสูงขึ้นอีก นอกจากนี้ยังผลักดันการห้ามนำเข้าทองคำจากรัสเซีย เพื่อยกระดับการคว่ำบาตรให้รุนแรงมากขึ้น กระทรวงกลาโหมสหราชอาณาจักรระบุว่าการยึดเมืองเซเวโรโดเนสเป็นความสำเร็จก้าวสำคัญหลังจากรัสเซียได้ปรับแผนการโจมตีมุ่งเน้นการทำสงครามระยะที่สองในภูมิภาคดอนบาสตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เมืองเซเวโรโดเนสถือเป็นส่วนสำคัญของแผนการดังกล่าวเนื่องจากเมืองนี้เป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมสำคัญนอกจากนี้ยังมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในแถบแม่น้ำซีเบอร์สกี้โดเนสอีกด้วย การต่อสู้ยังไม่มีแนวโน้มยุติลงง่ายๆหลังจากสงครามยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ห้า โดยเอฟริล เฮนส์ผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐเปิดเผยในการประชุมร่วมกับผู้แทนจากภาคธุรกิจรายใหญ่ที่กรุงวอชิงตันดีซีว่า หน่วยงานด้านข่าวกรองหลายแห่งมีความเห็นตรงกันว่าสงครามในครั้งนี้น่าจะลากยาวเนื่องจากเป้าหมายหลักของปูตินคือการยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ของยูเครนไว้ให้ได้แต่การสู้รบนานกว่าสี่เดือนทำให้กองทัพรัสเซียอ่อนแรงลงอย่างมาก ในขณะที่ยูเครนยังไม่สามารถพลิกกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบในการทำสงครามแม้จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอาวุธทันสมัยมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่สหรัฐและประเทศอื่นๆส่งให้อย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ดมิทรี เพสคอฟ โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียระบุว่ารัสเซียจะไม่ยุติปฏิบัติการโจมตีจนกว่ายูเครนจะยอมจำนนพร้อมเรียกร้องให้ทางการยูเครนสั่งให้ทหารยอมวางอาวุธแต่โดยดีขณะที่ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยืนยันว่า
Що роблять російські військові проти наших.
ทหารยูเครนจะไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาดและพวกเขาจะเป็นฝ่ายที่มีชัยชนะในสงคราม แม้ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐมองว่าความหวังของการเจรจาเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันนั้นยังคงมีอยู่แต่อาจยังไม่เกิดขึ้นในเวลานี้